โอ้ พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ <laughs> อุ้ย บักเอฟเลยครับ เดี๋ยวผมล้างออกก่อน โอ้ย ตัวนี้ เฮ้ย พี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ครับ บักใหญ่เลยครับพุ้น บักเอฟเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องออกล่าครับ ใส่ลอบดักกบนะครับ เหยื่อที่เราจะใส่มื้อนี้ก็จะมีปลาสับแล้วนะครับ หัวปลาสับแล้ว เป็นเหยื่อสดนะครับ และอีกที่ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ใส่ลอบดักกบนะครับเนี่ย จะเป็นปลาเข็งนะครับ เป็นเหยื่อปลาเข็งสด เราจะเอาไว้ล่อนะครับ เฮ็ดให้มันเสียงดิ้นคือกันกับ คล้ายๆ กับไอ้ปลามันขอนนะครับเนี่ย มันจะเข้าดีเนาะครับเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปลุยนำกันครับ ใส่ปลาหมอนะครับ ใส่ปลาเข็งลงไปสองสามตัว ล่อมัน ล่อมันเลย คนเหยื่อล่อ เดี๋ยวปลาเสร็จ เอาเลย เหยื่อมันออกมา เป็นปลาสับ ปลาปลาเนี่ย เอากินของข้าว เอาไง โอเคครับ ไป แล้วละหลังหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ ใส่เหยื่อกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลาเข็งเฮาหลาย ใส่ไปเลยครับ สามตัว งั้นกบเล่นเลย เหยื่อเข้าไป เนี่ยปิดไว้ครับ เนี่ยปิดไว้ยังไง โอเคครับ เดี๋ยวก็ใส่แล้วนะ ปิดไว้ยังไง ครับ เรียบร้อยครับ ล่องขางหนองน้ำครับพี่น้อง ใส่ขางหนองน้ำล่องมันครับ หลังสุดท้ายครับ ใส่ปลาหมอสามตัว เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อครับบัดนี้ มื้อเช้า เดี๋ยวจะพามายามลอบนะครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวได้มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันนะครับ ว่าจะหมานหรือบ่เนาะ มันค่ำแล้วนะครับ หลังสุดท้ายพอดี ไป มื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งลอบดักกบเนาะครับเนาะ ที่เฮาใส่ไว้ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปลุยเลยครับ หลังแรกครับ เว้ย มีแต่ตม <laughs> ให้ออกไป เห็นปะ ไปครับพี่น้อง หลังแรกบ่หมานครับ น้ำมันแห้ง บ่มีกบเข้าเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สองนะครับ มีหยัง โอ้ย มีกบบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือมิดแท้ เฮ้ย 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 มีลุ้นตัวนี้มึง เอา แต้มแรกมานะครับพี่น้อง กบ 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 มาแล้วครับ นี่มีแต้มครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ <laughs> พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่รุ่นนี้ เห็นบ่ โอเคครับ ไปกันต่อครับ มีปูนานำ ได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ส่องสอดเลยบ่ ส่องสอดจงโปงแม่นบ่ อ้าว มีแต้มอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยมันหมานแล้วนะ นี่ สองแต้มนะครับพี่น้องตัวนี้ เอาสองแต้มครับ นี่ตัวหนึ่งอยู่นั่งอยู่พี่ อ้าว หมานอยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ได้สองแต้มครับหลังนี่ ล้างออกก่อน มาพี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ครับ หลังอยู่ฮิมน้ำฮิมห้วย คือเม็ดดีๆแท้ หยัง มีลุ้น มีลุ้น อู้หูย เฮ้ย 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 อู้ พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ <laughs> อุ้ย บักเอฟเลยครับ เดี๋ยวผมล้างออกก่อน โอ้ย ตัวนี้ เฮ้ย พี่น้อง อู้ย เห็นบ่ครับ บักใหญ่เลยครับพุ้น บักเอฟเลย อุ้ย นั่งจูคูเลยครับ <laughs> หมาน หมาน หมานครับพี่น้อง หมานแล้วครับ ยามมื้อเช้า อู้ ใส่หิมน้ำครับ หมานครับ หมาน ไป ไปพี่น้อง อู้ บักใหญ่เลยตัวนี้ เต้นดึกๆเลย ฮะ ยังอีกครับ ยังอีกสองหลังเนาะครับเนาะ ยังอีกสองหลังครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกครับ โอ้ ตัวเมื่อกี้เนาะตัวบักเอฟเลยไหม โอ้หมานละได้ตัวนึงนี่คุ้มค่าเล่นเต็มรอบเลยนั่งทุกคู่เลยอู้ย คักขนาดวะ โอ้ เหลืออยู่สองหลังครับพี่น้องฮะใส่ไว้ในมุมเนี่ย ตาคนบ่มาลักเอาก่อนเนาะครับเนาะ มีหลุ่นนะครับแถวนี้เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าก็แปลกนะครับพี่น้องเมื่อกี้ใส่ไว้ในหนองไหมข้างหนองน้ำเลย เขาเสยแล้วตัวบักใหญ่พร้อมครับ ตอนนี้ผมใส่ไปใส่เนาะ เนี่ยผมใส่ไว้ในนี้นะครับ บุเข้าไปนี่เลยได้ปะ อู้ปลาไหม อู้ปลาเข็งบักหลายเด้อ แล่นจึกจักจึกจักอยู่พูดนะ ใจนอนหรอ
เขาไม่รู้แล้วคุณ
พูดนะ ปลาคอนครับพี่น้อง
เขาหูจะนั่น
ปลาดุกปลาเข็งอู้เลียนเขาหูพุ่น อู้บอกเด็กๆลงมาเอาแล้ว บอกปังก็ได้วะ มีบ่เนาะปลาขอนหลายๆนี่เป็นตามีกบบ่เนาะ เงียบจิ๊บครับพี่น้อง มันบ่อึดแนวกินครับ บ่มีหยังครับพี่น้อง เงียบเงียบเงียบ ยังอีกหลังหนึ่งครับ มาลุ้นต่อครับผมหลังสุดท้ายครับ ผมย่านบ่มีหยังอยู่เด้อมันอันนั้นครับ มันปลาขอนมันหลายไหมครับ กบมันบ่อึดแนวกินเนาะเงียบกริบเลย บ่น่าจะมีครับ อุ้ยมีตัวหนึ่งพี่ <laughs> มีตัวหน่อยๆครับผม นี่ เห็นบ่ตากล้อง กบตัวหน่อยแห้งครับซ้ำกับปลาเข็งเลยนี่ <laughs> นะ โดดดองดองอยู่พี่น้อง อ่ะนี่ครับ มีเต็มหนึ่งอยู่ครับแต่ว่าตัวหน่อยครับ ไปครับผมกลับขึ้นมาครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านอีกรอบนึงครับ ไปเบิ่งกันอยู่บ้านนะครับเนาะว่าบักเอฟใหญ่มันสิโตซ้ำใดนะครับ ปวดแขนเลย ออกมาแล้ว นี่ ผลงานครับบักเอฟ ตัวเดียวนี่แหละตัวมันใหญ่ อ่ะเก็บครับผม
ครับนี่ครับเป็นผลงานของมื้อนี้เทิงปูนะครับ ปลานี่บ่แม่นปลานี่เป็นเหยื่อมันครับ ตัวนี้ก็ปู นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เด็ดตัวหนึ่งครับนอกนั้นจะเป็นรุ่นน้อย รุ่นบ่ใหญ่ประมาณ